ยกประเด็นขึ้นมาใหม่ว่ากาลามชนเมื่อใดท่านรู้ด้วยตนเองว่าธรรมเหล่านี้เป็นกุศลธรรมเหล่านี้ไม่มีโทษท่านผู้รู้สรรเสริญใครสมาทานเต็มที่แล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
มื้อนี้ก็เป็นวันเข้าปริวาส
เมื่อนั้นท่านจึงถึงพร้อมด้วยธรรมเหล่านั้นคือนำมาประพฤติปฏิบัติประโยชน์
วัดหนองไผ่ล้อม ตำบลหนองปลาไหล อำเภอ
นั่นก็คืออะไรก็คือความเป็นคุณธรรมไม่โลภไม่โกรธไม่หลง
หนองปรือจังหวัดกาญจนบุรี
ถ้าฟังลองสังเกตนะความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนี่ถ้าเราพูดถึงองค์ธรรม แต่ว่าตรงนี้พูดมันคาบเกี่ยว คือระดับอัปปฏิก็คือว่าคือไม่ หมายความระดับงดเว้น แต่ถ้าเราพูดถึงองค์ธรรมความไม่โลภก็คือเป็นทาน ความไม่โกรธเนี่ยก็คือเป็นเมตตาความไม่หลงก็คือเป็นปัญญา เห็นไหมพูดเองก็แค่โลภโกรธหลงที่ในตัว แต่ว่าระดับนี้พูดระดับงดเว้น งดเว้นไปก่อน เฉพาะว่าเราไม่โลภไม่โกรธไม่หลงคือเริ่มเข้าไปแตะ
มื้อนี้ก็เป็นวันเข้าปริวาส วัดหนองไผ่ล้อมตำบล
การทำบาปการพูดบาปการคิดบาปมันเริ่มบาป
หนองปรืออำเภอ ตำบล หนองปลาไหล
เพราะกุศลกรรมคืองดเว้นจากการทำการพูดการคิดที่เป็น
อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี
แรงผลักดันของโลภโกรธหลงมันก็เริ่มบุญกับตรงนั้น เพราะฉะนั้นก็ทรงยกเอาความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงขึ้นมานะ ก็จับประเด็นสรุปว่าความไม่โลภไม่โกรธไม่หลง นะว่าบุคคลที่ ผู้ไม่โลภแล้วไม่โลภไม่โกรธไม่หลงแล้ว อันความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงครอบงำแล้ว
อ๋อหนอง
มีจิตอันความ ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงยึดไว้แล้วก็ย่อมไม่ฆ่าสัตว์ไม่ถือสิ่งของที่เจ้าของเขาให้ไม่ชิงภรรยาชายอื่นไม่พูดเท็จ สิ่งใดเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อสุขแก่ผู้อื่นสิ่งตามนานเขาย่อมชักชวนผู้อื่นเพื่อเป็นอย่างนั้นบ้างอย่างข้อนี้จริงหรือไม่ กาลามชนก็กราบทูลว่าจริง แล้วก็
เอานั่น
จากนั้นก็ รับสั่งถามว่า ความประทุษร้าย นะไม่เกิดขึ้นหรือความหลงไม่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไง ก็อยู่ในสูตรเดียวกัน จากนั้นก็ มาสรุปอีกเที่ยวหนึ่งนะฮะว่า ก็เหตุนั้นแหละ ให้มองว่าความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล กุศลแปลว่าฉลาดนะฮะอกุศลแปลว่าโง่ เป็นกุศลหรืออกุศล ท่านก็ตอบว่าเป็นกุศล มีโทษหรือไม่มีโทษท่านบอกไม่มีโทษ ผู้รู้ติเตียนหรือท่านผู้รู้สรรเสริญนะบอกผู้รู้สรรเสริญ ถามว่าใครสมาทานในเต็มที่แล้วคือใครนำมาประพฤติปฏิบัติได้สมบูรณ์นะเอาเนี่ยงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จเนี่ย ตลอดถึงเศษสิ่งเสพติดทั้งหลายเนี่ยใครประพฤติกระทำให้สมบูรณ์เนี่ย จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขหรือไม่ ท่านมีความเห็นในเรื่องนี้ยังไง ท่านก็ตอบว่า ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขในข้อนี้ข้าพระองค์มีความเห็นอย่างนี้ จากนั้นพระเจ้าก็นำมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเรื่องไม่ควรเชื่อ10 ประการเนี่ยจะรับสั่งอีกรอบหนึ่ง เป็นการย้ำให้เห็นว่า เมื่อผ่านการใช้ปัญญาแล้วเนี่ย ไอ้10 ข้อมันก็กลายเป็นข้อมูล เป็นข้อมูลที่จะนำไปสู่การคิด ตอนเราปรงใจเชื่อนำไปประพฤติปฏิบัติเนี่ย มันไม่ได้อยู่เฉพาะจุดนั้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบางเรื่องเนี่ยเราคิดได้ทันที เช่นพ่อแม่ห้ามปรามอย่างนั้นอย่างนี้เราคิดได้ทันที ครูบาอาจารย์ตักเตือนพ่อแม่ตักเตือนผู้หลักผู้ใหญ่ห้ามปรามอะไรเราก็คิดได้ทันทีเลย มันก็ผ่านกระบวนการคิดนั้น เพราะฉะนั้นก็จึงรับสั่งว่า กาลามชนท่านอย่าได้ถือโดยฟังตามกันมาอย่าได้ถือโดยเข้าใจว่า
หมด นิมนต์นะครับพระปริวาสกะสักรูปครับ
เราเป็นผู้กันมาอย่าได้ถือโดยตื่นข่าว
ขึ้นโบสถ์เลยนะครับนิมนต์นะครับ
มา อย่าได้ถือโดยเหตุนึกเดาเอาอย่าได้ถือโดยใช้
รวมถึงพระอาจารย์กรรมด้วยนะครับขึ้นโบสถ์นะครับทั้งสองฝ่ายนะครับ
อย่าได้ถือโดยความสืบตามอาการอย่าได้ถือโดยชอบใจว่าต้องการกับวัตถุ
นุ่งกระบงทรงจีวรปฏิพาดบาจบชายาเรียบร้อยนะครับ
อย่าได้ถือโดยเชื่อว่าผู้พูด
เตรียมตัวขึ้นโบสถ์เลยนะครับ
อย่าได้ถือโดยนับถือว่าสมณะผู้นี้เป็นครูของเรา
หมดเลยนะครับขอหมูรถเดียวเลยนะครับ
จากนั้นก็รับ
นิมนต์นะครับนิมนต์นะครับ
ย้ำเหมือนเดิมนะฮะกาลามโจรเมื่อใดท่านรู้ด้วยตนเองว่าธรรมเหล่านี้เป็นกุศลธรรมเหล่านี้ไม่มีโทษ
ขึ้นโบสถ์เลยครับ นั่งบนโบสถ์เลยครับนิมนต์นะครับนิมนต์เลยนะครับ
ธรรมเหล่านี้ท่านผู้รู้สรรเสริญธรรมเหล่านี้ใครสมาทานเต็มที่แล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อสุข กาลามโจรเมื่อนั้นท่านพึงถึงพร้อมคือนำธรรมะเหล่านั้นมาประพฤติปฏิบัติ
นิมนต์นะครับนิมนต์นะครับ ขึ้นโบสถ์ทุกรูปเลยนะครับ
แล้วก็ย้ำเตือนอีกรอบหนึ่งนะว่า
นั่งในเสื่อรอนะครับตอนนี้หลวงพ่อประหลัดมาแล้วครับ
เพราะเหตุนั้นธรรมใดที่เราได้กล่าวกับท่าน ธรรมนั้นเราอาศัยความ
เป็นหมดเลยนะครับขอหมู่ครับ
แล้วข้อนี้กล่าวแล้ว
นุ่งสบงทรงจีวรนติพาดบา
กาลามโจรและสาวกนั้นแล
จดทยาให้เรียบร้อย
ก็ทรงยกตัวอย่างกัน
ปริวาสวัดหนองไผ่ล้อมตำบลหนองปลาไหล
เราสังเกตว่า
นิมนต์กันเลยครับนิมนต์เจ้าข้านิม
อำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรี
นต์
ย้ำ
วันนี้เป็นวันแรก
วันนี้เราไม่เป็นบาทนะครับอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ
การย้ำเตือนก่อนที่จะเริ่ม
พรุ่งนี้เราถึงจะเริ่มเป็นบาทนะครับ
แล้วก็ย้ำเตือนเมื่อถามเรื่องโลกไปแล้ว